Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมก็วันนี้อยู่กับผมกับเกม Roblox map Blue Lock Rivals กันอีกแล้ว ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำการสรุปอัปเดตนะครับของ Blue Lock Rivals ล่าสุดก็คือวันอาทิตย์ที่ 7 ใช่ไหมไม่แน่ใจใช่แหละนะครับ ก็โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคทุกคนเรามาดูในส่วนของพวก cosmetic กันเลยดีกว่าเนาะซึ่ง cosmetic ก็จะนี่ครับเอ้ยมันมีบอกเลยนะว่าซื้อไปกี่จำนวนแล้วนะครับ ตอนนี้ซื้อไป 2,639 แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดูอันนี้ก่อนดิ มันต้องดูอันนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ เออ โอ้โห นี่ครับไหนดู ไหนดูหน่อย โอ้โหค่อนข้างเท่นะครับ แล้วก็อันนี้ เฮ้ยสวยอยู่นะ นี่เห็นไหม เออสวย ใช้ได้เลยนะครับ เอฟเฟกต์ประตู ซื้อไป 9,000 แล้วเหรอหรือว่ามันเหลือวะ ไม่แน่ใจผมว่าน่าจะเหลือมากกว่า ไม่น่าซื้อไป 9,000 แล้วเออ น่าจะเหลือ ข้างๆสวยอยู่นะคุณดู เออเดี๋ยวผมลองไปข้างหลังให้ดู ดูดิ อันนี้มันบังนะฮะ เออ อันนี้มันบังอ่ะ มันต้องซื้อก่อนไหมอ่ะ มันบังนะครับ ชีวิต <laughs> นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะยังเหมือนเดิมอุ้ย ตรงนี้ครับ คืออะไรไม่แน่ใจ มาใหม่หรือเปล่าเนี่ย ดูดิ มันคือแล้วคนดู ผมเอง อ๋อ AFK เหรอ นี่อันนี้ผมไม่รู้นะครับ โอเค นะ นี่ นั่นเดี๋ยวขอกลับล็อบบี้กัน โอเคทุกคนนะครับ <laughs> แล้วทำไมมันเข้ามาในเซิร์ฟส่วนรวมเนี่ย โอ้ย มาในเซิร์ฟส่วนรวม แล้วก็ในส่วนของอัปเดตนี้ก็จะเป็นอัปเดตสไตล์ใหม่ของตัวมาโลนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นสไตล์นี้ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ <laughs> คือไม่มีนะครับ โอ้ยเสียดายมากนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวอาจจะรีวิวย้อนหลังให้นะแล้วก็ไอ้ไกเซอร์ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่อ่ะ อันนี้ผมสุ่มได้นะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวย้อนหลังให้นะ ผมมีคลิปแล้วแหละนะครับ แต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ตัดมีหรือเปล่า น่าจะมีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปเลยดีกว่า อ่ะ โอเค ทุกคนเราก็จะมาทำการแจกโค้ดกันนะ ซึ่งโค้ดก็จะมีทั้งหมด 4 โค้ดนะครับ ก็เอาไปใส่กันได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแจกโค้ดก็รวดเร็วหน่อยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ด้วยแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย